คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับดิฉันยุวดีเมฆศิริวิทย์นะคะกับรายการ TICA พัฒนาทั่วโลกค่ะรายการที่จะพาทุกๆท่านค่ะไปรู้จักและคุ้นเคยกับบทบาทการทำงานของกรมความร่วมมือระหว่างประเทศนะคะหรือ Thailand International Cooperation Agency ที่เราเรียกกันสั้นๆว่า TICA นะคะรายการของเราค่ะออกอากาศทุกๆเช้าวันจันทร์ค่ะเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เจ็ดนาฬิกาทางสถานีวิทยุ Saranrom เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ค่ะหรือท่านสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง Facebook ของ TICA Corporation ค่ะหรือว่า Facebook ของ Saranrom Radio นะคะค่ะท่านผู้ชมคะเมื่อตอนที่แล้วค่ะ TICA พัฒนาทั่วโลกค่ะได้พาทุกๆท่านนะคะสัญจรไปที่สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยค่ะเพื่อไปเข้าร่วมในพิธีมอบรับหรือว่าพิธีส่งมอบรถยนต์ไฟฟ้าเจ็ดคันนะคะซึ่งในวันนั้นค่ะรัฐบาลญี่ปุ่นค่ะได้มีการมอบรถยนต์ไฟฟ้าทั้งเจ็ดคันนี้นะคะให้กับทางสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยหรือว่าววนะคะโดยในวันนั้นค่ะมีมิสเตอร์คาวามุระค่ะ ฮิโรชินะคะซึ่งเป็นอัครราชทูตนะคะของสถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยค่ะเป็นผู้มอบรถยนต์ไฟฟ้าทั้งเจ็ดคันนะคะโดยมีดรชุติมาเอี่ยมโชติชวลิตค่ะผู้ว่าการสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยค่ะเป็นผู้รับมอบรถยนต์ไฟฟ้าทั้งเจ็ดคันนะคะพร้อมทั้งสถานีชาร์จพลังงานค่ะซึ่งสถานีในการชาร์จพลังงานนั้นนะคะในพิธีในการรับมอบครั้งนี้ค่ะทางญี่ปุ่นได้ให้เรา ส่งมอบสถานีไฟฟ้าให้เราอยู่สอง สองลักษณะนะคะ เป็นแบบ Quick Charge แล้วก็เป็นแบบ Normal Charge ค่ะ สงสัยไหมคะว่า Quick Charge และ Normal Charge มีความแตกต่างกันอย่างไร แล้วก็รูปร่างหรือลักษณะของ Quick Charge และ Normal Charge เนี่ยค่ะ มันมีความแตกต่างกันอย่างไร และการชาร์จไฟฟ้าของทั้งสองแบบเนี่ยค่ะ ความไวหรือความรวดเร็วในการชาร์จเนี่ยมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะคะค่ะ วันนี้ค่ะท่านรองวิรัตจันทรานะคะ ซึ่งท่านเป็นรองผู้ว่าการของววค่ะ ท่านจะมาเล่าให้เราฟังค่ะว่าตู้ชาร์จไฟฟ้าหรือตู้ชาร์จพลังงานไฟฟ้าให้กับรถยนต์ค่ะ ทั้งสองแบบมีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะค่ะ ขอเชิญติดตามรับชมค่ะ
อันนี้เป็นสถานีอัดประจุนะครับหรือ charger เนี่ยภาษาอังกฤษที่เราเรียกนะครับภาษาไทยใช้คำว่าสถานีอัดประจุนะครับซึ่งจะมีทั้งแบบ normal charge ตัวนี้ครับตัวเล็กเนี่ยนะครับกับ quick charge นะครับซึ่ง normal charge เนี่ยจะใช้เวลาประมาณ สิบสอง ชั่วโมง ขณะที่ quick charge เนี่ยใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง เพราะฉะนั้นรถยนต์ทั้งหมดที่รถรถ อี วี ที่เราได้เข้ามานะครับทุกเย็นก็จะมาชาร์จประจุที่นี่นะครับโดยทั่วไปเราจะให้ใช้ normal charge นะครับเพราะว่าตอนนี้ เห็นคนบอกว่าถ้าเกิดชาร์จโดย Quick Charge แล้วแบตเตอรี่มันจะเสื่อมเร็วซึ่งอันนี้เราก็ไม่แน่ใจแต่เรากำหนดว่าเราจะทำ Quick Charge เทียบกับ normal charge เพื่อเก็บ Data ที่ชัดเจนว่าตัวเลขจริงๆที่มันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับเพราะดูจากเวลาเนี้ยจะเห็นว่าต่างกันเยอะมากเลยนะครับระหว่าง หนึ่ง ชั่วโมงกับ สิบสอง ชั่วโมงมันจะเห็นว่าตัว normal charge เนี่ยหัวมันจะเล็กนิดเดียวถ้าเทียบกับ Quick Charge จะหัวใหญ่กว่านะครับเพราะฉะนั้นรถทุกคันที่มามันจะมีทั้งช่องเสียบแบบ normal charge กับ quick charge ด้วยนะครับแต่ตอนนี้เราอนุญาตให้ รถทั่วๆไปใช้ normal charge อย่างเดียวนะครับเพราะบริษัทแนะนำมานิสสันนะครับแนะนำว่าให้ใช้ normal charge ไม่ควรใช้ quick charge เพราะว่ามันจะทำให้แบตเสื่อมซึ่งถามเขาว่าเสื่อมเร็วยังไงเขาบอกไม่มีข้อมูลเหมือนกันเพียงแต่ว่าคิดว่าเสื่อมเร็วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าเราจะเก็บข้อมูลตรงนี้มาเป็น Data ยืนยันว่าการใช้ normal charge กับ quick charge มันทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างไรกับตัวรถนะครับซึ่งเราก็จะเก็บทั้งเรื่องค่าไฟพลังงานด้วยว่ามันชาร์จแล้วมันกินไฟต่างกันยังไงนะครับแล้วก็ความเปลี่ยนแปลงหรือความเสื่อมของชิ้นส่วนเป็นยังไงครับเพราะฉะนั้นสถานีตัวนี้เนี่ยเราจะติดตั้งทั้งหมดห้า location นะครับที่เทคโนธานีมีสองตัวนะครับตัวนี้แล้วก็ตัวฝั่งนู้นนะครับอีกตัวหนึ่งจะอยู่ที่บางปู อีกตัวหนึ่งจะอยู่สถานีวิจัยลำตะคองที่โคราชนะครับแล้วก็อยู่ที่สถานีวิจัยสแกราชที่โคราชเหมือนกันเพราะฉะนั้นเรามีจุดทั้งหมดห้า station นะครับรถมีเจ็ดคันแต่กระจาย station ไปห้า station เพราะอยู่ที่นี่รถสี่คันนะครับแล้วก็ไปอยู่ที่ต่างจังหวัดทั้งหมดสามคันครับผม
ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้ก็คงจะทราบแล้วนะคะว่า Quick Charge ค่ะ Quick จริงๆค่ะหนึ่งชั่วโมง ส่วน Normal Charge Normal จริงๆค่ะเป็นเรื่องปกติมากคือประมาณ สิบสอง ชั่วโมงค่ะแต่อย่างไรก็ตามค่ะในการทดสอบหรือว่าในการตรวจสอบหรือว่าในการเก็บข้อมูลเนี่ยค่ะจะเป็นประโยชน์ในการที่นำไปพัฒนานะคะว่าในอนาคตเนี่ย Quick Charge อาจจะไม่ใช่หนึ่งชั่วโมงนะคะอาจจะใช้เวลาแค่ไม่นานค่ะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยค่ะก็อยู่ที่ผลการวิจัยแล้วก็การผลิตของภาคอุตสาหกรรมของรถยนต์รถยนต์ไฟฟ้าของไทยเราอะนะคะค่ะวันนี้เนี่ยนอกจากที่เราจะพาท่านมาทำความรู้จักกับ สถานีในการชาร์จพลังงานไฟฟ้าแล้วเนี่ยค่ะ เมื่อตอนที่แล้วเราก็ได้ทิ้งท้ายไว้นะคะว่าท่านผู้ชมสงสัยไหมคะว่ารถยนต์ไฟฟ้าเจ็ดคันจากเกาะฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่นเดินทางมาที่ประเทศไทยที่แหลมฉบังเนี่ยเขาเดินทางมากันได้อย่างไรแล้วการที่จะเอารถทั้งเจ็ดคันพร้อมทั้งสถานีในการชาร์จพลังงานไฟฟ้าเนี่ยค่ะเข้ามาใช้ในประเทศไทยเนี่ย เราผ่านกระบวนการอะไรบ้าง TICA ต้องเตรียมการอย่างไรบ้างและเราต้องทำงานกันร่วมกับหน่วยงานไหนบ้างค่ะวันนี้ TICA พัฒนาทั่วโลกค่ะเรามีคำตอบมาให้ท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะโดยจะเป็นการสัมภาษณ์ระหว่างคุณวิสุตาอัมพรพลค่ะแล้วก็คุณแก้วใจนิ่งใจเย็นค่ะซึ่งทั้งสองท่านนี่ค่ะเป็นเจ้าหน้าที่หรือว่าเป็นข้าราชการที่อยู่ในภารกิจอำนวยสิทธิพิเศษแล้วก็พัสดุโครงการนะคะจะมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังค่ะว่ากระบวนการในการนำรถยนต์ไฟฟ้าทั้งเจ็ดคันจากเกาะฮอกไกโดญี่ปุ่นมาถึงประเทศไทยเราผ่านกระบวนการอะไรบ้างค่ะขอเชิญติดตามรับชมได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันวิสุตาอัมพลผลค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันแก้วใจนิ่งใจเย็นค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันจะมาเล่าบทบาทความสำคัญของ TICA ในการนำรถยนต์ไฟฟ้าทั้ง เจ็ด คัน ภายใต้โครงการความช่วยเหลือแบบให้เปล่าจากรัฐบาลญี่ปุ่น ให้แก่สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หรือที่เรียกว่าววค่ะ โดยท่านผู้ชมคงจะสงสัยว่า TICA มีบทบาทและความสำคัญอย่างไรในการนำรถยนต์เข้ามานะคะ โดยส่วนที่เป็นผู้ดำเนินการในการนำรถยนต์เข้ามา คือส่วนอำนวยสิทธิ์และพัสดุโครงการค่ะ ซึ่งส่วนอำนวยสิทธิ์และพัสดุโครงการเป็นส่วนงานภายใต้กำกับดูแลของสำนักงานเลขานุการกรม กรมความร่วมมือระหว่างประเทศค่ะ มีหน้าที่ในการอำนวยความสะดวกให้แก่ โครงการความร่วมมือต่างๆ อย่างเช่น การอำนวยความสะดวกด้านการเดินทาง การจัดทำประกันชีวิตให้แก่ผู้รับทุน อาสาสมัครไทยรวมถึงผู้เชี่ยวชาญไทย การจัดซื้อจัดจ้างวัสดุอุปกรณ์ภายใต้โครงการความร่วมมือ รวมถึงการยกเว้นอากรนำเข้าและส่งออกให้แก่โครงการความร่วมมือค่ะ โดยในวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกับคุณแก้วใจนิ่งใจเย็นนะคะว่า ส่วนอำนวยสิทธิพิเศษมีหน้าที่บทบาท และขั้นตอนกระบวนการอย่างไรในการนำรถยนต์เข้ามาค่ะ
ค่ะในเบื้องต้นขอเรียนให้ทราบว่ารถยนต์ที่จะนำเข้ามาภายใต้โครงการความช่วยเหลือเนี่ยนะคะมันเป็นความช่วยเหลือในในด้านทางวิชาการนะคะหน้าที่ความรับผิดชอบของกรมความร่วมมือระหว่างประเทศตามที่กำหนดไว้ในกฎหมายหรือระเบียบที่เกี่ยวข้องนะคะเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับโครงการความช่วยช่วยเหลือด้านต่างๆไม่ว่าโครงการนั้นจะผ่านหน่วยงานใดก็แล้วแต่ กรมความร่วมมือระหว่างประเทศมีหน้าที่อำนวยความสะดวกในการควบคุมดูแลกำกับและการปฏิบัติพิธีการศุลกากรทุกขั้นตอนกระบวนการจนเสร็จสิ้นนะคะ
ค่ะ โดยก่อนที่จะนำรถยนต์เข้ามาถึงประเทศไทยเนี่ย ทาง TICA ได้มีการติดต่อประสานกับหน่วยงานใดบ้างคะในการนำรถยนต์เข้ามาในประเทศไทย
ค่ะแน่นอนอยู่แล้วเราต้องมีการติดต่อกับแหล่งผู้ให้นะคะคือรัฐบาลญี่ปุ่นและหน่วยงานผู้ดำเนินงานโครงการนะคะโดยววนะคะในในส่วนของกรมความร่วมมือเนี่ยเป็นผู้ประสานงานกลางแล้วก็ต้องมีการตรวจสอบข้อมูลว่ารายละเอียดเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการนำรถยนต์เข้าเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็ของที่อยู่ในความรับผิดชอบหรือการให้ความช่วยเหลือนั้นเป็นของที่ต้องห้ามนำเข้ามาในราชอาณาจักรหรือเปล่าหรือว่าเป็นของที่ต้องกำกับอย่างไรบ้างอย่างนี้นะคะค่ะต้องตรวจสอบก่อนที่จะดำเนินการกระบวนการต่อไปค่ะ
อืมค่ะ เมื่อกี้ได้ยินคำหนึ่งไม่คุ้นเคยเลยว่าของต้องกำกัด อันนี้ของต้องกำกัดหมายความว่าอะไรคะ
ค่ะ ค่ะของต้องกำกับเนี่ยหมายถึงของบางชนิดนะคะที่มีกฎหมาย กำหนดไว้ว่าเป็นของที่ต้องได้รับอนุญาตให้นำเข้ามาก่อนที่จะปฏิบัติพิธีการศุลกากรนะคะแล้วก็คือคือเป็นการกำหนดโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับรายการนั้นหรือว่าโอ้สินค้านั้นที่จะนำเข้ามาอย่างเช่นกรณีนี้เป็นรถยนต์ใหม่ เอ่อเป็นรถไฟฟ้าใหม่จำนวนเจ็ดคันที่ที่รัฐบาลญี่ปุ่นส่งมาเนี่ยมันก็ต้องเป็นไปตามมาตรฐานที่ประเทศไทยกำหนดซึ่งการกำหนดมาตรฐานการนำรถยนต์เข้านะคะก็เป็นหน้าที่ของสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือที่เรียกว่าสมอนะคะเป็นผู้พิจารณาการนำเข้านะคะแต่การพิจารณาการนำเข้าเนี่ยก็ต้องมีเอกสารมีรายละเอียดข้อมูลภาพถ่ายทั้งหมดส่งให้ส่งให้สมอเป็นผู้ดำเนินการนะคะค่ะ
ค่ะ แล้วเราจะทราบได้อย่างไรคะว่าของชนิดอะไรต้องติดต่อหน่วยงานอะไร อย่างเช่นทำไมรถยนต์ไฟฟ้าถึงต้องติดต่อกับสมอคะ
ค่ะก็เป็นที่ทราบกันว่าสมอเนี่ยเป็นเอ่อเป็นผู้พิจารณาหรือว่าเป็นผู้กำหนดว่ามาตรฐานการมาตรฐานของรถยนต์อุตสาหกรรมรถยนต์หรือผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับรถยนต์เนี่ยเป็นอำนาจหน้าที่ความรับผิดชอบของสมอนะคะ
ค่ะ
ทีนี้เราเราก็รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเราก็ต้องไปตรวจสอบดูว่ารถยนต์ไฟฟ้าที่นำเข้ามาเนี่ยเอ่อมันเป็นรหัสสินค้าหรือผลิตภัณฑ์อะไรที่เกี่ยวข้องกับสมอเป็นแล้วก็รายละเอียดตัวนี้รหัส สินค้าตัวนี้ ไปเข้าข่ายกับพิกัดอัตราศุลกากรที่ต้องขออนุญาตหรือไม่อะค่ะ
ค่ะ และหลังจากที่ทาง TICA ได้รับการอนุญาตจากทางสมอแล้ว
ค่ะ
ทาง TICA จะไปดำเนินการพิธีการศุลกากรเพื่อขออนุญาตนำเข้าต่อไปใช่ไหมคะ ขั้นตอนต่อไป
ค่ะแน่ ค่ะแน่นอนค่ะเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของกรมความร่วมมืออยู่แล้วนะคะที่ว่าจะต้องอำนวยความสะดวกตั้งแต่ ก่อนนำเข้า ระหว่างการนำเข้าแล้วก็ภายหลังการนำเข้านะคะเริ่มต้นด้วยการที่ว่ากรมจะต้องมีหนังสือแจ้งกรมศุลกากรในการพิจารณายกเว้นอากรนำเข้าหรือเราที่เรียกว่าการปฏิบัติพิธีการศุลกากรแบบไร้เอกสารนะคะก็โดยที่กรมความร่วมมือจะต้องตรวจสอบเอกสารการนำเข้าทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็น มีการนำเข้ามาโดยทางเรือทางบกหรือทางน้ำในกรณีนี้ได้นำเข้ามาโดยทางเรือนะคะ เอกสารที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้าประกอบด้วยนะคะใบตราส่งสินค้าหรือ invoice นะคะใบบรรจุผลิตภัณฑ์นะคะก็คือ packing list นะคะแล้วก็ เอกสารในการรับรองหรือใบ อนุญาตการนำเข้าจากสมอนะคะแล้วก็ส่วนรายละเอียดภาพถ่ายรถยนต์นี่ก็มีความจำเป็นเนื่องจากว่าจะต้องมีระบุยี่ห้อแล้วก็รุ่นนั้นเป็นรุ่นอะไรซึ่งมันจะต้องมีผลกับการตรวจสอบของกรมศุลกากรว่าสิ่งของที่นำเข้ามานั้นที่ได้รับอนุญาตจากสมอนั้นเป็นไปตามที่ นำเข้ามาหรือเปล่าเป็นรายการที่ถูกต้องตรงกันหรือไม่นะคะค่ะ
แล้วหลังจากที่ TICA ได้มีเอกสารแจ้งไปทางกรมศุลกากรเพื่อขอให้ตรวจปล่อยแล้วเนี่ย
ค่ะ
แน่นอนว่ารถยนต์ที่นำเข้ามาเนี่ยยังไม่สามารถนำมาใช้งานได้เนื่องจากยังไม่ได้จดทะเบียนนะคะ อันนี้คือหลังจากที่นำรถยนต์เข้ามาแล้วเนี่ยทาง TICA ได้มีบทบาทในการต่อทะเบียน หรือจดทะเบียนให้แก่ววหรือเปล่าคะ
ค่ะ แน่นอนค่ะเออถึงแม้ว่ารถ รถ เจ็ดคันนี้เป็นรถที่เออได้รับความช่วยเหลือโดยผู้ผู้รับผู้รับความช่วยเหลือก็คือหน่วยงานววนะคะซึ่งหน่วยงานววเนี่ยไม่สามารถไปดำเนินการจดทะเบียนโดยลำพังได้เนื่องจากว่าการนำเข้า สิทธิพิเศษที่นำเข้ามาเนี่ยกรมความร่วมมือระหว่างประเทศมีความร่วมมืออยู่เป็นผู้ดำเนินการพิธีการเอกสารต่างๆดังกล่าวข้างต้นนะคะมันก็ต้องอยู่ในความรับผิดชอบของกรมความร่วมมือเราจึงมีหนังสือแจ้งกรมการขนส่งทางบกเพื่ออำนวยความสะดวกในการจดทะเบียนให้แต่ผู้ครอบครองหรือผู้ถือกรรมสิทธิ์เนี่ยก็คือเป็นหน่วยงานววนะคะในเรื่องของการเอ่อเราอำนวยความสะดวกเฉพาะในเรื่องการแจ้งการจดทะเบียนนะคะพร้อมแนบเอกสารที่เกี่ยวข้องที่กฎหมายกรมการขนส่งทางบกกำหนดไว้นะคะส่วนเรื่องการนำรถไปตรวจสภาพรถยนต์หรือว่าเอ่อไปดำเนินการในขั้นตอนกระบวนการของการจดทะเบียนและดำเนินการเกี่ยวกับภาษีรถยนต์เนี่ยเป็นหน้าที่ของหน่วยงานผู้ใช้งานนะคะ
ค่ะ งั้นแสดงว่าตั้งแต่กระบวนการที่นำเข้ามาเนี่ย เนื่องจาก TICA เป็นผู้ดำเนินการนำเข้า แสดงว่ารถยนต์นี้ได้รับเอกสิทธิ์จากของ TICA ใช่ไหมคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมีการจดทะเบียนให้กับรถยนต์เอกสิทธิ์คันนี้ แต่ว่าเป็นการจดทะเบียนในนามของวว ถูกต้องไหมคะ ในส่วนนี้
รถยนต์ทั้งเจ็ดคันนี้เป็นการจดทะเบียนเอ่อเป็นรถยนต์เป็นการจดทะเบียนในนามของววก็จริงแต่เอกสิทธิ์เป็นเอกสิทธิ์ภายใต้การยกเว้นอากรของกรมความร่วมมือฉะนั้นการควบคุมดูแลหรือการดำเนินการเนี่ย เอ่อจะต้องผ่านกรมความร่วมมือทุกทุกครั้งค่ะ
อ๋อ งั้นแสดงว่าหลังจากที่จดทะเบียนเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผ่านไปหนึ่งปีแน่นอนว่าต้องมีการต่อทะเบียน ตรงในขั้นตอนนี้ค่ะ TICA ยังมีบทบาทในการต่อทะเบียนให้แก่หน่วยงานทางววหรือเปล่าคะ
ค่ะก็กรมความร่วมมือยังมีบทบาทอยู่ตั้งแต่เริ่มต้นคือปีแรกที่มีการจดทะเบียนในครั้งแรกเนี่ยกรมความร่วมมือก็ต้องเอ่อได้รับเอกสารสำเนาใบหมายเลขทะเบียนรถประจำรถนะคะส่งมาให้กรมความร่วมมือเพื่อกรมความร่วมมือจะได้แจ้งประสานไปยังกรมศุลกากรแผนกสำนักสืบสวนและปราบปรามนะคะเพื่อควบคุม รถยนต์ที่นำเข้ามาโดยได้รับเอกสิทธิ์จึงจึงเชื่อได้จึงถือได้ว่ารถ ทั้งเจ็ดคันดังกล่าวนี้ยังอยู่ภายใต้ความควบคุมของกรมความร่วมมือหรือบทบาทของกรมความร่วมมือยังมีคงอยู่ภายในกำหนดห้าปีนะคะรวมทั้งการต่อทะเบียนหรือการต่อภาษีประจำปีนั้นเอ่อเมื่อววสามารถไปดำเนินการได้เองในปีต่อไปนะคะทุกๆปีจะต้องส่งสำเนาการเสียภาษีมาให้กรมความร่วมมือเพื่อกรมความร่วมมือเนี่ยจะส่งเอกสารที่เกี่ยวข้องไปยังสำนักสืบสวนและปราบปรามกรมศุลกากรเมื่อครบกำหนดห้าปีแล้วค่ะสำหรับบทบาทการควบคุมรถยนต์ที่นำเข้ามาภายใต้การดำเนินงานของววนะคะจะได้ ดำเนินการในส่วนที่กรมจะต้องดำเนินการเนี่ยคือตั้งแต่ปีแรกโดยการแจ้งหมายเลขทะเบียนประจำรถไปยังกรมศุลกากรสำนักสืบสวนและปราบปรามนะคะเพื่อดูเอกสิทธิ์ทางด้าน การยกเว้นอากรนำเข้าเพื่อไม่ให้มีการโอนจำหน่ายจ่ายโอน ไปให้กับโครงการอื่นหรือกับผู้ที่ไม่มีเอกสิทธิ์นะคะสำหรับในรายการการต่อภาษีประจำปีเนี่ยซึ่งก็จำเป็นจะต้องดำเนินการเป็นประจำทุกปีถึงแม้ว่ารถเจ็ดคันดังกล่าวจะได้รับยกเว้นอากรนำเข้าตามระเบียบกรมการขนส่งทางบกก็ต้องมีการแจ้งแจ้งเป็นการยกเว้นภาษีประจำปีเป็นประจำทุกปีและในทุกๆปีเนี่ยทางววก็ต้องมีหนังสือแจ้งแจ้งสำเนาทะเบียนรถการต่อ ภาษีประจำปีให้กับกรมความร่วมมือเพื่อกรมความร่วมมือส่งให้สำนักสืบสวนและปราบปรามกรมศุลกากรทุกๆปีจนครบกำหนดห้าปีถือว่ารถยนต์ดังกล่าว สิ้นสุดภาษีอากรหรือสิ้นสุดเอกสิทธิ์ที่ได้รับภายใต้โครงการความร่วมมือทางวิชาการค่ะ
ค่ะในตอนนี้นะคะเราก็ได้ทราบถึงกระบวนการบทบาทความสำคัญของ TICA ในการนำรถยนต์เข้ามาตั้งแต่กระบวนการก่อนนำรถยนต์เข้ามาจนถึงสิ้นสุดกระบวนการเลยนะคะว่าไม่ใช่มีแค่การนำเข้าอย่างเดียวเราต้องมีการจดทะเบียนรวมถึงต่อทะเบียนเป็นประจำทุกปีให้แก่รถยนต์เอกสิทธิ์นะคะซึ่งทั้งหมดนี้นะคะไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ TICA ไม่สามารถดำเนินการได้เพียงหน่วยงานเดียวเราต้องอาศัยความร่วมมือกับหน่วยงานอื่นด้วยอย่างเช่นสมอนะคะกรมศุลกากรกรมการขนส่งทางบกรวมถึงหน่วยงานความร่วมมือคือทางววด้วยนะคะท่านผู้ชมคงจะเห็นกระบวนการการนำเข้ารถยนต์ของ TICA เข้ามาในประเทศไทยแล้วนะคะวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณคุณแก้วใจนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเรานะคะต้องขอขอบคุณมากค่ะ สุดท้ายนี้นะคะเราสองคนขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชมคะหลังจากที่ทราบกระบวนการในการนำรถยนต์ไฟฟ้าทั้งเจ็ดคันเข้ามาใช้ในประเทศไทยจากฮอกไกโดมาจนถึงแหลมฉบังที่ประเทศไทยแล้วเนี่ยโอ้โหกระบวนการไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะเราต้องอาศัยการทำงานของทีมไทยแลนด์ประเทศไทยค่ะถือหรือที่เราเรียกกันว่าเป็นทีม Thailand Development ค่ะซึ่งการทำงานการทูตเพื่อการพัฒนาเนี่ยค่ะเราต้องอาศัยภาคีการทำงานร่วมมือกันกับกับหน่วยงานหลายๆหน่วยงานเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสมอไม่ว่าจะเป็นกรมศุลกากรกรมการขนส่งทางบกหรือแม้แต่ว่าววก็ต้องมีส่วนร่วมในการทำงานกับเราในครั้งนี้ค่ะลำพัง TICA ค่ะคงไม่สามารถทำงานด้วยหน่วยงานเดียวได้นะคะเราต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายๆส่วนมาทำงานร่วมกันค่ะค่ะนอกจากนี้ค่ะ TICA พัฒนาทั่วโลกก็ได้นำเสนอ การทำงานของ TICA ที่มีผลหรือว่ามีบทบาทกับการทำการวิจัยของประเทศไทยค่ะโดยเฉพาะในเรื่องรถยนต์ไฟฟ้าทั้งเจ็ดคันที่เราได้รับจากประเทศญี่ปุ่นมาครั้งนี้ค่ะเรามุ่งหวังค่ะอยากจะให้ท่านผู้ชมทราบนะคะว่าการที่เรามีความร่วมมือกับญี่ปุ่นในครั้งนี้ค่ะเราได้รับรถไฟฟ้าหรือว่ารถยนต์ไฟฟ้าทั้งเจ็ดคันเนี่ยมาเพื่อใช้ประโยชน์ในการทำการวิจัยค่ะซึ่งการทำการวิจัยครั้งนี้ค่ะจะนำไปสู่ภาคอุตสาหกรรมที่จะมีการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าซึ่งในอนาคตข้างหน้านี่ค่ะในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ค่ะ หนึ่งจุดสอง ล้านคันอาจจะไม่ไกลเกินฝันจากพวกเราอะนะคะและที่สำคัญค่ะการมีรถยนต์ไฟฟ้าค่ะจะทำให้สภาพแวดล้อมหรือว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยได้มีจำนวนที่ลดลงนะคะนอกจากนี้เนี่ยสภาพแวดล้อมแล้วก็สิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยค่ะก็จะ มีเขาเรียกว่ามีมลพิษน้อยลงนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยค่ะก็ขึ้นอยู่กับความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจแล้วก็ผลการวิจัยที่เราได้รับจากการวิจัยในครั้งนี้นะคะค่ะท่านผู้ชมคะเราทำ TICA พัฒนาทั่วโลกมาสองตอนแล้วนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องที่ว่า TICA ค่ะเข้าไปมีบทบาทอย่างไรกับการทำการวิจัยเรื่องรถยนต์ไฟฟ้าของประเทศไทยเรานะคะซึ่งเรามุ่งหวังค่ะอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นค่ะว่าหน่วยงานเล็กๆที่เป็นหน่วยงานความร่วมมือเพื่อการพัฒนาค่ะเรามีส่วนในการช่วยหรือมีการในการต่อยอดการทำงานวิจัยของประเทศไทยเราอย่างไรบ้างนะคะและที่สำคัญค่ะที่ผ่านมาเนี่ย TICA พัฒนาทั่วโลกค่ะเราก็นำเสนอแต่สาขาเกษตรศึกษาสาธารณสุขซึ่งเป็นสาขาที่ประเทศไทยเราเนี่ยมีศักยภาพ สองตอนที่ผ่านมาเราก็ทำให้ท่านได้เห็นแล้วนะคะว่านอกจากนี้ค่ะประเทศไทยเราค่ะยังมีศักยภาพในด้านของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมด้วยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะท่านอย่าพลาดนะคะติดตามชมรายการของเราเป็นระยะระยะต่อไปนะคะท่านก็จะได้เห็นว่าหน่วยงานไทยหรือว่าประเทศไทยเราค่ะมีความก้าวหน้าหรือสามารถที่จะนำองค์ความรู้ไปแลกเปลี่ยนกับประเทศหรือนานาประเทศได้อย่างไรบ้างนะคะค่ะวันนี้เป็นเพียงแค่หนึ่งประเทศค่ะที่ TICA เราได้มีโครงการวิจัยร่วมกับเขาคือประเทศญี่ปุ่นนะคะในโอกาสต่อไปค่ะเราจะได้มีโอกาสในการนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องการทำงานการวิจัยระหว่าง TICA ประเทศไทยและอาจจะเป็นประเทศจีนหรือฝรั่งเศสซึ่งเรามีโครงการวิจัยร่วมกับเขาอยู่นะคะค่ะสำหรับวันนี้ค่ะเวลาของ TICA พัฒนาทั่วโลกก็คงต้องหมดลงแล้วค่ะติดตามรับชมรายการของเราได้ใหม่นะคะทุกๆเช้าวันจันทร์ค่ะเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เจ็ดนาฬิกาทางสถานีวิทยุ Saranrom เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์นะคะหรือท่านสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง Facebook ของ TICA Corporation ค่ะหรือว่า Facebook ของ Saranrom นะคะค่ะสำหรับวันนี้ค่ะดิฉันยุวดีเมฆสุวิทย์และทีมงานก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
แอปพลิเคชันไทยชนะที่มาตอบโจทย์ควบคู่ไปกับการใช้ชีวิตวิถีใหม่ New Normal มีไว้เพื่อช่วยในการติดตามสอบสวนโรคกรณีพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในสถานที่หรือร้านค้าใดที่มีการใช้บริการโหลดเลยวันนี้รองรับทั้งระบบปฏิบัติการ Android และ iOS ใช้ง่าย ปลอดภัย ชัวร์ร่วมหยุดการแพร่ระบาดฟื้นฟูเศรษฐกิจของเราด้วยไทยชนะ เช็คอินแล้วอย่าลืมเช็คเอาท์นะคะ
ไทยชนะ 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 ออกบ้านเมื่อไหร่ใส่หน้ากากไทยชนะ หน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยมีติดตัวป้องกันทุกวันไทยชนะ ใช้บริการห้างร้านเมื่อใดสแกนก่อนเข้าไปเราจะได้ไทยชนะ เช็คอินเช็คเอาท์ทุกที่ได้กำหนดให้มี คิว อาร์ Code ไทยชนะ ข้อมูลทุกคนไว้ป้องกันเกิดเหตุจะได้ทันฉับพลันไทยชนะ เจลล้างมือหรือ distancing ปฏิบัติทุกสิ่งทำให้จริงไทยชนะ ปลอดภัยสบายใจทุกคนร่วมมือไม่สับสนไร้กังวลไทยชนะ สังคมร่มเย็นปลอดภัยถ้าทุกคนร่วมใจได้สแกนไทยชนะ New Normal หรือวิถีใหม่ปรับตัวเร็วไวเราต้องได้ไทยชนะ สามัคคีของคนไทยทุกคนอย่าให้เจ็บอย่าให้จนเราทุกคนไทยชนะ ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจเชื้อโควิดต้องหมดไปสบายใจไทยชนะ ไทยชนะไทยชนะไทยชนะ ไทยชนะไทยชนะไทยชนะ ไทยชนะ